ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 4876 ถึง 4883 ต้องขออภัยอีกครั้งครับเมื่อวานไม่ได้ลง วันนี้ลงให้ 8 ตอนอีกเช่นเคยครับ เริ่มตอนที่ 4876 ทาเคฮิโกะ อิโตะ ผู้ซึ่งไม่มีขามาเป็นเวลานานได้ปรับตัวให้เข้ากับสภาพที่ไม่มีขาทั้งทางร่างกาย และจิตใจ ทันใดนั้น เขามีขาคู่หนึ่ง สติสัมปชัญญะ และระบบประสาทของเขาไม่สามารถแม้แต่จะเทียบได้กับขาทั้งสองข้าง ดังนั้น เมื่ออิโตะยูฮิโกะลงไปในโคลนโดยที่มองไม่เห็น และสัมผัสสองขาในทันใด จิตใต้สำนึกของเขาก็สรุปทันทีว่าต้องเป็นแขนขาเทียมของเขาเอง ด้วยเหตุนี้ เขาจึงรู้สึกว่าอวัยวะเทียมนั้นถูกใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำจริงๆ และความคิดแรกของเขานั้นโกรธจัดมาก ดังนั้นเขาจึงดุแม่บ้านอย่างรุนแรง เขาไม่ชอบขาเทียม แต่ถูกโยนลงไปในโคลนแบบนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นการล้อเล่นที่ดูถูก แต่เวลานี้แม่บ้านไร้เดียงสาชี้ไปที่เก้าอี้เปลี่ยนชุดในห้องน้ำแล้วพูดว่าท่านครับ อวัยวะเทียมของท่านอยู่ที่นั่น อิโตะยูฮิโกะหันไปมอง และประหลาดใจที่พบว่าขาเทียมของเขางอ และวางบนเก้าอี้ที่เปลี่ยน เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัย และมองดูโคลนที่อยู่ข้างหน้าพร้อมพูดว่าแล้วขาในนี้คืออะไร พูดจบก็กอดคนคนหนึ่งด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วพูดอย่างเย็นชาว่าให้ข้าดูซิว่านี่มันอะไรกันทันทีหลังจากนั้น อิโตะทาเคฮิโกะก็จับสิ่งของด้วยมือทั้งสองข้างแล้วพลิกขึ้นด้านบน และเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกโยนลงมาอย่างควบคุมไม่ได้ เดิมทีด้านในของอ่างอาบน้ำเป็นรูปโค้ง และค่อนข้างมั่นคงเมื่อนอนนิ่ง แต่เมื่อมีคนกลิ้งขาอยู่ในอ้อมแขน คนทั้งตัวจะสูญเสียจุดศูนย์ถ่วงโดยตรง แม่บ้านเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรอยู่ในอ่างอาบน้ำของอิโตะทาเคฮิโกะ แต่วินาทีต่อมา อิโตะทาเคฮิโกะก็ล้มถอยหลัง ลื่นร่างกายท่อนบน แล้วหันหลังกลับทันที หัวทั้งหัวก็ตกลงไปในโคลน อิโตะยูฮิโกะเห็นว่ามันเป็นข้อสรุปมาก่อนแล้วว่าหัวของเขาตกลงไปในโคลนก่อนที่หัวของเขาจะตกลงไปในโคลนเขาดูอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว บาก้า หลังจากที่เขาพูดจบ หัวของเขาก็พุ่งลงไปในโคลนโดยตรง จากนั้นฟองอากาศ 2-3 ก้อนก็กลิ้งออกมาจากพื้นผิวของโคลนหนืด และเมื่อศีรษะของเขาจมลงไปในโคลน ที่ปลายอีกด้านของอ่างอาบน้ำ จู่ๆก็มีเท้าครึ่งน่องออกมาจากน้ำ แม่บ้านตะลึงเมื่อเห็นเท้าและครึ่งน่องของเขา แต่ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบ เขาก็ต้องตกใจกับอิโตะทาเคฮิโกะที่จมอยู่ในโคลนจึงรีบวิ่งไปข้างหน้าแล้วรับอิโตะทาเคฮิโกะขึ้นจากโคลนโดยตรง หลังจากที่อิโตะยูฮิโกะออกไปพร้อมกับโคลนสีเขียวบนใบหน้า เขาก็พ่นโคลนสีเขียวขนาดใหญ่ออกมาทันที แล้วไออย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้ แม่บ้านรีบหาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดหน้าให้ และถามด้วยความเป็นห่วงว่าคุณครับ สบายดีไหมอิโตะยูฮิโกะส่ายหัวด้วยความเขินอาย และถามเขาอย่างแผ่วเบาว่าเมื่อกี้นี้ฉันพลิกกลับได้ยังไง แม่บ้านเพิ่งจำได้ว่าในภวังค์เมื่อครู่นี้เขาเห็นเท้าครึ่งลูกวัว ดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่าท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านดูเหมือนจะยกขาขึ้นครึ่งขาเมื่อกี้ อิโตะยูฮิโกะนึกถึงกระบวนการแปลกๆได้ในตอนนี้ และตอนนี้เขาก็เอาขาออกจากโคลนนี้จริงๆ แถมยังเป็นขามนุษย์จริงๆด้วย อิโตะยูฮิโกะรู้สึกประหม่ามาก เขารีบคว้าขอบอ่างอาบน้ำด้วยมือทั้งสอง แล้วรีบดันร่างกายส่วนบนออกจากโคลน จากนั้นขาของเขาก็เตะเข้าไปข้างในอย่างควบคุมไม่ได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่จนถึงตอนนี้ อิโตะยูฮิโกะก็ยังไม่รู้ว่าขาของเขาโตขึ้นแล้วในเวลานี้เขายังคงรู้สึกจิตใต้สำนึกว่าเขาสูญเสียขาไปแล้วและการเตะจากจิตใต้สำนึกเป็นการสะท้อนแบบมีเงื่อนไขโดยสมบูรณ์ซึ่งสร้างขึ้นโดยผู้คนเมื่อพวกเขาตื่นตระหนกและปฏิกิริยาตอบสนองแบบมีเงื่อนไขนี้โดยพื้นฐานแล้วไม่ได้ผ่านสมองของมนุษย์เมื่อเห็นแรงสั่นสะเทือนในโคลนข้างหลังเขาราวกับว่ามีบางสิ่งยักษ์กำลังจะเจาะออกมาอิโตะยูฮิโกะก็ตกใจจนขนลุกไปทั้งตัวและเขาก็ยื่นมือออกไปอย่างรวดเร็วและพูดกับแม่บ้านว่าเร็วเข้าฉันออกจากนรกนี้จึงมันออกจากอ่างอาบน้ำแม่บ้านก็ตกใจเช่นกันและรีบกอดแขนของอิโตะทาเคฮิโกะด้วยมือทั้งสองและรีบดึงเธอออกจากอ่างอาบน้ำด้วยแรงทันทีหลังจากนั้นอิโตะทาเคฮิโกะรู้สึกว่าคนทั้งตัวกระโดดออกไปอย่างรวดเร็วและก่อนที่เขาจะพร้อมคนทั้งตัวก็ล้มลงอย่างหนักกับพื้นและตกลงมาราวกับสุนัขทันทีที่เขาคร่ำครวญเขาก็ได้ยินพ่อบ้านกรีดร้องออกมาอย่างหวาดกลัวเสียงกรีดร้องนั้นทำให้เขาตกใจและเขาก็รีบถามว่านี่มันอะไรกันคุณเห็นมันไหมแม่บ้านจ้องไปที่ขาทั้งสองข้างของอิโตะทาเคฮิโกะและพูดอย่างสั่นเทาใหญ่ท่านขาของคุณขาของคุณโตแล้วนี่มันไร้สาระมากนี้ได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมฉันต้องฝันต้องฝันขณะที่เขาพูดเขาใช้มือทั้งสองข้างขยี้ตาโดยไม่รู้ตัวและพูดบางสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้เช่นมิลลิลิตรในเวลาเดียวกันเมื่ออิโตะยูฮิโกะได้ยินคำพูดของเขาเขาก็หันศีรษะโดยไม่รู้ตัวและตกใจกับภาพตรงหน้าและตะโกนออกไปทันทีเพราะจู่ๆเขาก็พบว่าขาทั้งสองของเขาที่ถูกตัดออกไปนั้นกลับโตขึ้นเพียงแต่ว่าอิโตะยูฮิโกะไม่ได้สนใจน้อยลงเกี่ยวกับความสุขในเวลานี้โลกทั้งใบของเขาถูกโค่นล้มอย่างสิ้นเชิงและเขาไม่รู้ว่ามันคือความจริงหรือความฝันทาเคฮิโกะมักจะตั้งตารอขาคู่นี้ให้เติบโตอีกครั้งเสมอแต่เมื่อเขาเห็นว่ามีขาสองข้างติดอยู่กับร่างของเขาเขาก็รู้สึกตกใจอย่างยิ่งกับสองขาที่เกิดขึ้นในทันใดราวกับว่าญาติสนิทได้ล่วงลับไปแล้วและเขาปรารถนาให้อีกฝ่ายฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่ถ้าอีกฝ่ายลุกขึ้นจากโลงศพจริงๆญาติสนิทเหล่านี้จะต้องตัวแตกเป็นเสียงในขณะนี้อิโตะนานาโกะนอกประตูได้ยินเสียงกรีดร้องของพ่อของเธอและพูดอย่างประหม่ามีอะไรเกิดขึ้นกับโอโดซังหรือไม่พูดเสร็จก็ลุกขึ้นดูโดยไม่รู้ตัวเย่เฉินหยุดเธอในเวลานี้ยิ้มและพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันจะไปดูอิโตะนานาโกะรีบพูดว่าฉันจะไปด้วยเย่เฉินพูดเบาๆคุณอิโตะไม่สวมเสื้อผ้าดังนั้นคุณไม่ควรเข้าไปข้างในอิโตะนานาโกะพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้และพูดกับมาเวนเย่ว่าถ้าอย่างนั้นโปรดถามเย่เฉินจุนเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยลุกขึ้นไปห้องน้ำที่อิโตะทาเคฮิโกะอยู่ทันทีที่เขาเปิดประตูเขาเห็นอิโตะทาเคฮิโกะนั่งเปลือยเปล่าอยู่บนพื้นมองดูขาของเขาด้วยความสยดสยองและเขาก็เป็นใบ้เหมือนไก่เมื่อเห็นเย่เฉินเข้ามาอิโตะยูฮิโกะซึ่งจิตใจไม่สามารถหันศีรษะได้อีกต่อไปดูเหมือนจะคว้าฟางช่วยชีวิตและพูดอย่างรวดเร็วว่าคุณเย่เฉินฉันกำลังถูกคุณสะกดจิตอยู่หรือเปล่าเย่เฉินยิ้มและพูดว่าฉันไม่ได้สะกดจิตคุณเป็นไปไม่ได้อิโตะยูฮิโกะพูดด้วยใบหน้าจริงจังฉันเห็นว่าขาทั้งสองของฉันโตขึ้นแล้วมันดูสมจริงเกินไป และคนที่ถูกปกคลุมด้วยโคลนสีเขียวผมที่ขาของเธอดูเหมือนของจริงมากคุณเย่นี่คงเป็นภาพหลอนภายใต้การสะกดจิตใช่ไหมขณะที่เขาพูดเขาจำบางอย่างได้และพูดอย่างรวดเร็วใช่แม้แต่แม่บ้านของฉันก็มีอาการประสาทหลอนเหมือนกันเป็นไปได้ไหมว่ามีสารหลอนประสาทบางชนิดในโคลนที่ทำให้เราทั้งคู่ปรากฏตัวขึ้นอาการประสาทหลอนเย่เฉินส่ายหัวและพูดอย่างเฉยเมยคุณอิโตะคุณไม่มีอาการประสาทหลอนเลยขาทั้งสองข้างที่คุณเห็นเป็นของจริงและสิ่งที่ฉันเพิ่งให้อาหารคุณก็คือการสร้างแขนขาที่หักของคุณขึ้นใหม่ยารักษาโรคนี่คือเหตุผลที่ฉันเรียกมาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยขอบอกตรงๆว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่เป็นคนทุพพลภาพไม่มีขาอีกต่อไปคำพูดของมาเวนเย่ทำให้อิโตะทาเคฮิโกะรู้สึกเหมือนเสียงฟ้าร้องเขาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งมองเย่เฉินอย่างประมาและถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเย่คุณแน่ใจหรือว่าไม่ได้ล้อเล่นฉันขาของฉันโตแล้วจริงๆเหรอเย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างสบายๆคุณอิโตะคุณมาที่นี่อยู่แล้วไม่ต้องแปลกใจเลยใช่ไหมถ้าคุณไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงคุณก็ควรลุกขึ้นยืนและรับ29อิโตะยูฮิโกะจ้องไปที่ขาทั้งสองข้างของเขาอย่างตะลึงงันและเอื้อมมือไปสัมผัสมันโดยไม่รู้ตัวความรู้สึกของการเริ่มต้นเป็นจริงมากยิ่งกว่านั้นเมื่อเขาสงบลงเล็กน้อยเขาก็ตระหนักว่าไม่เพียงแต่มือของเขาสัมผัสได้ถึงสัมผัสจริงๆเมื่อเขาสัมผัสขาของเขาเท่านั้นแต่แม้แต่ขาของเขาก็ยังรู้สึกถึงความรู้สึกถูกสัมผัสจริงๆในขณะนี้ร่างกายของอิโตะทาเคฮิโกะเริ่มสั่นอย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้เขาได้เริ่มค่อยๆเชื่อว่าทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นความจริงความตื่นตระหนกและความตื่นเต้นครั้งใหญ่นี้ทำให้เขาตัวสั่นราวกับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันขั้นรุนแรงทันทีหลังจากนั้นเขาอยากจะงอขาของเขาโดยไม่รู้ตัวแม้ว่าการเคลื่อนไหวของขาจะกระตุกเล็กน้อยแต่ก็ค่อยๆงับตามที่เขาต้องการในขณะนี้อิโตะยูฮิโกะรู้สึกได้เพียงน้ำตาร้อนที่ไหลออกมาจากดวงตาของเขาทำให้การมองเห็นของเขาพร่ามัวไปด้วยน้ำตาหลังจากนั้นเขาจำคำพูดของเย่เฉินได้เช็ดน้ำตาองค์เขากอดเขาด้วยมือทั้งสองและต้องการยืนขึ้นช้าๆด้วยเข่าของเขาเดิมทีเขาคิดว่าการกระทำนี้จะเป็นเรื่องยากมากแต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดก็คือด้วยแรงเพียงเล็กน้อยที่ขาของเขาคนทั้งหมดจึงยืนขึ้นอย่างมั่นคงแม้ว่าเขายังไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับขาที่โตใหม่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าขาทั้งสองนี้อยู่ในจุดสูงสุดดังนั้นอิโตะทาเคฮิโกะจึงยืนขึ้นอย่างสมบูรณ์ในชั่วพริบตาอิโตะยูฮิโกะไม่สูงมากและสูงประมาณ 1.68 เมตรอย่างไรก็ตามคนนี้เป็นศิลปการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กแม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักศิลปการต่อสู้เขาฝึกคาราเต้และซานดะมาหลายปีแล้วแข็งแกร่งกว่าเพื่อนส่วนใหญ่แดนเปลี่ยนรูปร่างขาของเขาให้กลับมาสู่จุดสูงสุดแม้ว่าขาจะสั้นไปหน่อยแต่ก็หนามากยืนอยู่ตรงจุดนั้นบวกกับโคลนสีเขียวราวกับว่าผมสีเขียวตัวใหญ่ลิงชิมแปนซีเมื่อเย่เฉินเห็นอิโตะทาเคฮิโกะยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเขารู้ดีอยู่ในใจว่าเรื่องแบบนี้คงจะน่าตกใจเกินไปสำหรับอิโตะทาเคฮิโกะและอย่างน้อยเขาก็ต้องทำความคุ้นเคยกับมันสักหน่อยแม่บ้านที่อยู่ด้านข้างกลับมารู้สึกตัวในเวลานี้และถามด้วยความตกใจว่าคุณเย่ท่านขาของเขาโตขึ้นจริงๆเหรอฉันกำลังฝันอยู่เหรอเย่เฉินถามอย่างแผ่วเบาว่าคุณเคยฝันว่าจะต้องตัดขามนุษย์มันสามารถฟื้นคืนชีพได้หรือไม่พ่อบ้านรีบส่ายหัวและพูดอย่างจริงจังว่าฉันไม่เคยทำมาก่อนเย่เฉินยิ้มใช่แล้วสิ่งดีๆแบบนี้ไม่สามารถฝันในฝันได้มันเหมือนกับว่าผู้ชายทุกคนเคยผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้วแต่เป้าหมายของความฝันในฤดูใบไม้ผลิอาจไม่ใช่สิ่งที่เขาโปรดปรานผู้หญิงคนนั้นคิดไหม นี่เรื่องจริงเหรอแม่บ้านเห็นด้วยพยักหน้าเหมือนกระเทียมแล้วพูดว่าใช่ค่ะฉันขบสมองตลอดช่วงวัยรุ่นและไม่เคยฝันถึงเทพธิดาในใจในความฝันแบบนั้นเลยเย่เฉินพ่นลมหายใจจากนั้นมองไปที่อิโตะยูฮิโกะและยิ้มเบาๆคุณอิโตะรู้สึกอย่างไรที่คำอวยพรวันเกิดของคุณเป็นจริงอิโตะยูฮิโกะที่ยืนอยู่อย่างโง่เขลามาก่อนได้ยินเรื่องนี้และทันใดนั้นก็คุกเข่าลงบนพื้นกระเบื้องแข็งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตามองไปที่เย่เฉินและสำลักนายเย่ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณฉันอิโตะทาเคฮิโกะไม่เคยคิดฝันว่าจะได้เป็นคนธรรมดาในชีวิตนี้ความเมตตาและความดีของคุณจะไม่มีวันลืมในชีวิตเมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็กางแขนออกคุกเข่าลงกับพื้นแล้ววิ่งไปที่เย่เฉิน3 ครั้งเย่เฉินเห็นอิโตะยูฮิโกะคุกเข่าอยู่บนพื้นพูดคุยและร้องไห้และด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยโคลนสีเขียวและบิดเบี้ยวเล็กน้อยเขารู้สึกเหมือนกับกอริลลาผมสีเขียวเหมือนเมื่อก่อนแต่เหมือนลิงเจียตัวที่สดใหม่ออกจากดินและชายชราคนนี้ยังเปลือยกายอยู่มันดูไม่น่าดูเล็กน้อยดังนั้นเย่เฉินจึงไม่ต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยและพูดกับแม่บ้านข้างอิโตะยูฮิโกะด้วยความรังเกียจเล็กน้อยไปเอาผ้าเช็ดตัวมาวางบนตัวนายอิโตะของคุณในวัยชราขนาดนี้คุกเข่าลงพื้นดินที่มีบ้านท้ายเปลือยดูเหมือนอะไรบางอย่างพ่อบ้านกลับมารู้สึกตัวดึงผ้าเช็ดตัวอย่างรวดเร็ววิ่งไปข้างหน้า3 หรือ 2 ก้าวแล้วใช้ผ้าขนหนูพันเอวของอิโตะยูฮิโกะลงในเวลานี้อิโตะยูฮิโกะไม่สนใจว่าจะเสียหน้าหรือไม่เขาแทบกลั้นหายใจจากการร้องไห้มองเย่เฉินทั้งน้ำตาและสำลักคุณเย่คุณคือการเกิดใหม่ครั้งต่อไปพ่อแม่จากนี้ไปไม่ว่าคุณจะขอให้ฉันทำอะไรฉันจะไม่พูดอะไรกับคุณแม้ว่าคุณจะปล่อยให้ฉันกระโดดจากที่นี่ตอนนี้ฉันก็ยังเต็มใจคนธรรมดาตายอย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่านั่งรถเข็นเย่เฉินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าฉันโทรหาคุณตลอดทางแล้วจึงให้ยาอันล้ำค่าแก่คุณเพื่อไม่ให้ดูคุณกระโดดออกจากอาคารและล้มลงสู่ความตายของคุณแต่เพื่อให้นานาโกะในภายหลังฉันไม่สามารถอีกต่อไปเป็นห่วงเธอดังนั้นจากนี้ไปเธอต้องร่าเริงอย่าเป็นเหมือนคนตายทั้งวันและอย่าให้นานาโกะเป็นห่วงเธออีกต่อไปเข้าใจไหมอิโตะยูฮิโกะตระหนักในทันใดและโพล่งออกมาฉันเข้าใจคุณเยขอบคุณสำหรับความรักของคุณสำหรับสาวน้อยของคุณตั้งแต่วันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้นานาโกะกังวลเกี่ยวกับฉันเลยเย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าโอเคลุกขึ้นไปอาบน้ำล้างโคลนทั้งหมดออกจากร่างกายโดยเฉพาะใบหน้าล้างหน้าอย่างระมัดระวังแล้วสวมชุดกีฬาที่เตรียมไว้สำหรับคุณแล้วออกมานานาโกะยังคงนิ่งอยู่รออยู่ข้างนอกอิโตะยูฮิโกะกำลังจะโคลงอีกครั้งแต่ทันทีที่เขาก้มลงผ้าเช็ดตัวรอบๆตัวเขาก็หลุดออกไปและแม่บ้านที่อยู่ด้านข้างก็รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยเขาห่ออีกครั้งเย่เฉินอดไม่ได้ที่จะพูดว่าอย่าให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่ฉันอีกเลยฉันจะช่วยคุณและฉันกำลังช่วยคุณจากนานาโกะอิโตะยูฮิโกะสำลักคอและเพ่งศีรษะจากนั้นจำบางสิ่งได้และถามว่าคุณเย่ฉันจะถามอะไรคุณบางอย่างเย่เฉินห้ามเพลงคุณถามอิโตะยูฮิโกะถามด้วยความเคารพคุณเย่ฉันอยากรู้ว่าทานากะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคุณให้ยาเขาด้วยเหรอเย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าฉันให้ยาเขาไปแล้วแต่เขากินยาช้ากว่าคุณ 2-3 นาทีดังนั้นฉันคิดว่าเขาเกือบจะตื่นแล้วอิโตะยูฮิโกะถอนหายใจด้วยความโล่งอกและสำลักทานากะช่วยชีวิตฉันด้วยสุดกำลังของเขาหากไม่มีเขา ฉันอาจถูกครอบครัวทาคาฮาชิยิงตายไปนานแล้วและตอนนี้เขาฟื้นได้และเช่นเคยฉันได้เติมเต็มประสงค์หลังจากนั้นเขามองไปที่เย่เฉินและพูดทั้งน้ำตาขอบคุณคุณเย่เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างเฉยเมยคุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันสำหรับเรื่องนี้ฉันจะช่วยคุณให้พ้นจากใบหน้าของนานาโกะช่วยทานากะและซาบซึ้งในความภักดีของเขาที่มีต่อครอบครัวอิโตะของคุณในฐานะคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์อิโตะยูฮิโกะรู้ดีว่าเย่เฉินอาจไม่คิดถึงตัวเองมากนักท้ายที่สุดเมื่อเย่เฉินมาญี่ปุ่นครั้งแรกเขามีความขัดแย้งกับเขาและแม้แต่ทัศนคติของเขาก็ยิ่งมากในขณะนั้นคิดว่าชายหนุ่มจากจีนคนนี้ควรคำนับเขาต่อหน้าเขาจากนั้นเมื่อเขาได้รับการสอนโดยเย่เฉินให้เป็นผู้ชายเขาก็ตระหนักว่าชายหนุ่มชาวจีนผู้นี้น่ารังเกียจเพียงใดและเหตุผลที่มาเวนเย่สามารถสุภาพกับตัวเองได้ในภายหลังและเคยยื่นมือช่วยเหลือก็เป็นเพราะใบหน้าของนานาโกะลูกสาวของเขาดังนั้นในเวลานี้อิโตะทาเคฮิโกะนอกเหนือจากความกตัญญูไม่รู้จบที่เขามีต่อเย่เฉินมีเพียงความคิดเดียวที่เหลืออยู่ในใจของเขานั่นคือชีวิตของเขาช่างดีเหลือเกินเขาไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตของเขาดีเพราะความช่วยเหลือของมาเวนเย่แต่เขาคร่ำครวญว่าเขาโชคดีที่มีลูกสาวดีเท่านานาโกะถ้าไม่ใช่เพื่อนาโกะฉันเกรงว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับฉันตอนนี้คือการนอนบนเตียงในโรงพยาบาลที่มีแขนขาขาดวางท่อทุกชนิดไว้ทั่วร่างกายและพึ่งพาสารอาหารทุกชนิดเพื่อเอาตัวรอดเป็นเพราะนานาโกะที่เย่เฉินช่วยให้ตัวเองฟื้นตัวหลังจากการตัดแขนขาทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตของผู้พิการที่มีสุขภาพดีธรรมดาได้ตอนนี้เย่เฉินกำลังใช้ยาครอบจักรวาลเพื่อรักษาขาที่หักทั้งสองข้างของเขาโดยตรงสามารถกลับมาเติบโตได้ตอนนี้ฉันกลับมาเป็นคนสุขภาพดีอีกครั้งแล้วฉันจะไม่เสียใจกับชีวิตนี้อีกแล้วสิ่งเดียวที่ทำให้เขากังวลก็คือเหตุการณ์ตลอดชีวิตของนานาโกะลูกสาวของเขาถ้าฉันสามารถมอบลูกสาวของฉันให้เย่เฉินด้วยมือของฉันเองชีวิตของฉันจะสมบูรณ์เมื่ออิโตะทาเคฮิโกะจินตนาการว่าลูกสาวของเขาจะแต่งงานกับมาเวนเย่ในอนาคตทานากะโกอิจิที่อยู่ข้างๆก็เริ่มต้นประสบการณ์เกือบจะเหมือนกับอิโตะทาเคฮิโกะโชคดีที่ทานากะโกอิจิมีฮงอยู่นั่งอยู่ข้างๆดังนั้นเมื่อทานากะโกอิจิกลัวขาของเขาฮงอยู่จึงลากเขาออกจากอ่างอาบน้ำโดยตรงทุกอย่างไม่ใช่ภาพลวงตาหรือความฝันแต่เป็นความจริงทานากะโอโรอิจิที่ตื่นเต้นร้องไห้และพูดว่าคุณหงฉันจะไปหาคุณเย่เพื่อขอบคุณเขาหลังจากพูดจบเขาก็พร้อมที่จะวิ่งออกไปที่ประตูฮงอยู่คว้าตัวเขากลับวางเท้าของเขาลงไปในห้องอาบน้ำและพูดอย่างประชดประชันว่าบ้าจริงเจ้าเป็นคนชอบแสดงออกเจ้ากำลังจะหมดตัวไม่เป็นไรหรอกถั่วงอกของเจ้าไปอาบน้ำก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าซะและออกไปตอนนั้นเองที่ทานากะโกอิจิกลับมารู้สึกตัวและรู้ว่าเขายังเปลือยอยู่เขาโค้งคำนับอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่าฉันขอโทษคุณหงฉันขอโทษจริงๆนะตอนนี้มาเวนเย่ได้เดินออกจากห้องน้ำที่อิโตะทาเคอิโกะอยู่เนื่องจากความกังวลอิโตะนานาโกะยืนอยู่ไม่ไกลจากประตูรออย่างใจจดใจจ่อในเวลานี้และป้าของเธออิโตะเอมีกำลังรออยู่ที่นี่กับเธอเมื่อเห็นมาเวนเย่ออกมาอิโตะนานาโกะอยากจะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อเธอคิดว่าพ่อของเธอยังอยู่ในห้องน้ำเธอหยุดและถามมาเวนเย่ จากระยะไกลไม่กี่เมตรเย่เฉินจุนโอโดซังจุดเป็นอย่างไรบ้างก็ดีเย่เฉินยิ้มและพูดว่าเขากำลังอาบน้ำอยู่และอีกสักครู่เขาจะออกมาข้างนอกอิโตะนานาโกะเมมริมฝีปากของเธอและพูดอย่างไม่มั่นใจฉันดูเหมือนจะเคยได้ยินพ่อของฉันร้องไห้ฉันไม่รู้ว่าฉันได้ยินผิดหรือเปล่าเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยแล้วเดินไปหาเธอและพูดด้วยความโล่งใจไม่เป็นไรคุณอิโตะแค่รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยในตอนนี้แต่เขาก็ตื่นเต้นเช่นกันเพราะเขามีความสุขดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเช่นกันมากมันควรจะออกมาในไม่กี่นาทีอิโตะนานาโกะงงเล็กน้อยและถามอย่างระมัดระวังเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้โอโดซังร้องไห้ด้วยความปิติยินดีเย่เฉินแซงทำเป็นลึกลับและกล่าวว่าอย่ากังวลอีกไม่นานเจ้าจะได้รู้เมื่อเห็นว่ามาเวนเย่ไม่ต้องการพูดอย่างชัดเจนอิโตะนานาโกะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพยักหน้าและกับป้าของเธอตามเย่เฉินกลับไปที่ห้องนั่งเล่นเมื่ออิโตะนานาโกะยังคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นซูรัวลี่ที่อยู่ข้างๆรู้สึกตื่นเต้นมากจนฝ่ามือของเธอเริ่มเหงื่อออกตอนนี้เธอเป็นนักรบระดับ5ดาวและประสาทสัมผัสของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดังนั้นแม้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะดักฟังการสนทนาระหว่างเย่เฉินและอิโตะยูฮิโกะในห้องน้ำในตอนนี้แต่เธอก็ยังคงได้ยินอย่างชัดเจนดังนั้นเธอจึงรู้อยู่แล้วในเวลานี้ว่าอิโตะยูฮิโกะได้เปลี่ยนรูปร่างขาของเขาโดยอาศัยยาเม็ดดัดแปลงที่เย่เฉินมอบให้ซึ่งทำให้เธอตื่นเต้นมากเพราะในอีก2 ชั่วโมงเครื่องบินของแม่ของเธอจะลงจอดที่นิวยอร์กด้วยเช่นเดียวกับอิโตะยูฮิโกะแม่ของฉันสามารถสร้างแขนขาที่ขาดและกลายเป็นคนปกติได้อีกครั้งไม่กี่นาทีต่อมาอิโตะทาเคฮิโกะก็สวมชุดกีฬาที่เย่เฉินเตรียมไว้ล่วงหน้าและเดินออกจากห้องน้ำพร้อมกับแม่บ้านในเวลานี้ตาและจมูกของอิโตะยูฮิโกะเป็นสีแดงและจังหวะของการเดินก็ช้าเล็กน้อยและแข็งเล็กน้อยแต่นี่ไม่ใช่เพราะขาของเขามีปัญหาแต่เนื่องจากตอนนี้เขาตื่นเต้นไม่มีการผ่อนปรนเมื่อเห็นอิโตะทาเคฮิโกะออกมาอิโตะนานาโกะก็รีบลุกขึ้นและก้าวไปข้างหน้าและหลังจากนั้นไม่กี่ก้าวเธอสังเกตเห็นความผิดปกติของพ่อของเธออย่างแรกคือพ่อของฉันไม่ได้สวมรอยสักที่เขามีต่อหน้าเขาประการที่สองพ่อของฉันเปลี่ยนเป็นชุดกีฬาที่มีกางเกงขาสั้นและแขนสั้นสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือขาเทียมของพ่อของเธอได้เปลี่ยนรูปแบบไปด้วยเช่นกันขาเทียมก่อนหน้านี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ทางนิเวศวิทยาอย่างสมบูรณ์ท้ายที่สุดไม่ว่าอวัยวะเทียมจะล้ำหน้าแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ที่จะจำลองรูปร่างของร่างกายมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นต้นขาหัวเข่าและน่องจึงทำมาจากโลหะผสมไททาเนียมเพื่อใช้เป็นชิ้นส่วนกระดูกดั้งเดิมอวัยวะเทียมของอิโตะทาเคฮิโกะนั้นงดงามและสง่างามมากๆมันใช้วัสดุไบโอนิกที่คล้ายกับกล้ามเนื้อของมนุษย์ที่ต้นขาและน่องเพื่อจำลองรูปทรงและเอฟเฟกต์ภาพของกล้ามเนื้อจริงแต่นี่เป็นเทียมหลังจากทั้งหมดเพื่ออำนวยความสะดวกในการบำรุงรักษาและไม่ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมของส่วนประกอบต่างๆของอวัยวะเทียมข้อเข่าและข้อต่อข้อเท้าของมันจะถูกเปิดเผยชิ้นส่วนโลหะถ้าคุณไม่ใส่กางเกงคุณสามารถเห็นข้อต่อไททาเนียมทั้ง4บนขาเทียมทั้งสองได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามอิโตะนานาโกะพบว่าขาเทียมทั้งสองของพ่อของเธอถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมจริงแม้แต่ข้อต่อของส่วนประกอบที่เป็นโลหะดั้งเดิมก็กลายเป็นเหมือนกล้ามเนื้อของมนุษย์เป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นว่ามันเป็นของปลอมโดยทั่วไปแล้วอิโตะเอมิที่อยู่ข้างๆก็เห็นความแตกต่างเช่นกัน และพูดอย่างตื่นเต้นว่าโอนิจังอวัยวะเทียมที่เหมือนจริงมากไม่มีร่องรอยของอวัยวะเทียมเลยเป็นไปได้ที่จะทำให้ของปลอมเป็นจริงได้อิโตะนานาโกะอดไม่ได้ที่จะอุทานโอโดดังขาเทียมใหม่ของคุณเหมือนจริงเกินไปถ้าถูกคนอื่นเห็นจะต้องเป็นอย่างแน่นอนเดาไม่ได้ว่าเป็นของปลอมไร้ที่ติและไร้ที่ตินี่อวัยวะเทียมที่ล้ำสมัยขนาดนี้มาเวนเย่มอบให้คุณเหรออิโตะยูฮิโกะมองดูลูกสาวและน้องสาวของเขายิ้มอย่างรู้เท่าทันด้วยตาสีแดงและพูดอย่างจริงจังว่านายเย่มอบขาเหล่านี้ให้กับฉันจริงๆขณะที่เขาพูดอย่างจริงจังแต่นี่ไม่ใช่ขาเทียมนี่คือขาของฉันมันเติบโตในตัวฉันขาจริงคำพูดของอิโตะยูฮิโกะทำให้อิโตะเอมีและอิโตะนานาโกะตกตะลึงป้าและหลานทั้งสองมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อสายตาเมื่อเห็นสีหน้าตะลึงงันของทั้งสองคนอิโตะยูฮิโกะก็อดไม่ได้ที่จะยกขาสูงสัก 2-3 จุดแล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่าเอมินานาโกะดูสิฉันไม่ได้ล้อเล่นนะขาพวกนี้ไม่ใช่จริงๆขาเทียมมันเป็นของฉันเองอิโตะเอมิอุทานออกมาทันทีนานิโอนิจังนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงอิโตะนานาโกะที่ตกตะลึงอยู่ด้านข้างจู่ๆก็รู้สึกตัวขึ้นรีบไปหาพ่อของเธอและถามอย่างตื่นเต้นว่าโอโดซังฉันฝันไปจริงๆเหรอขาของคุณขาของเขาฟื้นแล้วเหรอดวงตาของอิโตะยูฮิโกะเต็มไปด้วยน้ำตาอีกครั้งและเขาพยักหน้าอย่างไม่หยุดหย่อนนี่คือนานาโกะตัวจริงขาของโอโดซังกลับมาเป็นปกติแล้วอิโตะนานาโกะรู้สึกปลาบปลื้มในทันทีเธอหันกลับมาโดยไม่รู้ตัวมองไปที่มาเวนเย่ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลและสำลักเย่เฉินจุนคุณรักษาขาของโอโดซังไว้ใช่ไหมเย่เฉินยิ้มและพยักหน้าเล็กน้อยน้ำตาของอิโตะนานาโกะไหลออกมาทันทีในตอนนี้เธอก็คว้าชายชุดกิโมโนด้วยมือทั้งสองแล้ววิ่งไปทางเย่เฉินเมื่อเธอกำลังจะวิ่งไปต่อหน้าเย่เฉินเธอก็อ้าแขนออกและพุ่งตัวเข้าไปแขนของเขาในเวลานี้นานาโกะไม่มีคำพูดใดที่จะแสดงความขอบคุณต่อเย่เฉินในเวลานี้เธอเพียงต้องการใช้กำลังทั้งหมดเพื่อกอดเย่เฉินให้แน่นและเย่เฉินรู้สึกถึงร่างกายที่นุ่มนวลและหอมกรุ่นของนานาโกะและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสารในใจอย่างที่เย่เฉินบอกกับอิโตะนานาโกะก่อนหน้านี้การช่วยเขาให้นานาโกะทำได้ทั้งหมดคือการได้เห็นนานาโกะดูมีความสุขและตื่นเต้นมากในตอนนี้สำหรับตัวอิโตะทาเคฮิโกะนั้นเป็นเพียงพาหนะที่ทำให้อิโตะนานาโกะมีความสุขอิโตะนานาโกะกอดเย่เฉินแน่นฝังใบหน้าของเธอไว้ในอกของเขาและไม่พูดอะไรสักคำคำพูดนับพันติดอยู่ในลำคอของเธอในเวลานี้แต่เธอพูดไม่ออกเธอแค่อยากจะกอดเย่เฉินให้แน่นนานขึ้นอีกนิดแล้วก็ยาวขึ้นอีกนิดนานาโกะที่โยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเย่เฉินดูเหมือนจะพูดกับตัวเองและกระซิบเบาๆด้วยเสียงเหมือนยุงขอบคุณเย่เฉินจุนเย่เฉินได้ยินเสียงอันละเอียดอ่อนของเธอแต่ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยกมือขึ้นแล้วตบหลังเธอ 2-3 ครั้งทั้งสองไม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษดูเหมือนว่าพวกเขาจะเห็นด้วยและทุกอย่างก็เงียบสู่รัวลีเห็นทั้งหมดนี้ในดวงตาของเขาและในขณะที่อิจฉาในใจเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ คุณเย่และคุณนานาโกะเป็นคู่ที่คู่กันในสวรรค์คุณเย่มีผู้หญิงมากมายอยู่รอบๆหลงรักเขาแต่ไม่ใช่สักคนน่าอิจฉาจริงๆที่จะจับคู่เย่เฉินเหมือนนานาโกะได้ทุกที่อิโตะเอมีผู้ซึ่งเป็นห่วงน้องชายของเธออดไม่ได้ที่จะกอดอิโตะยูฮิโกะอย่างอ่อนโยนและร้องไห้ในขณะที่สำลักโอนิซังตั้งแต่ที่คุณเกิดอุบัติเหตุฉันตั้งตารอคุณทุกวันเพื่อเป็นกำลังใจให้ในที่สุดฉันก็ได้ความปรารถนาของฉันแล้วได้โปรดอย่าตกอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมมาก่อนได้โปรดอิโตะยูฮิโกะรู้ดีถึงความรักของพี่สาวที่มีต่อเขาและพูดซ้ำๆว่าเอมิไม่ต้องกังวลไปโอนิจังจะไม่มีวันรู้สึกเสียใจกับตัวเองอีกเมื่อฟ้าถล่มตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็นกำลังใจอย่างแน่นอนในขณะนั้นประตูห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเปิดออกและโคอิจิทานากะซึ่งสวมชุดวอร์มตัวเดียวกันก็ออกมาอย่างสันเทาเมื่อเขาเห็นอิโตะทาเคฮิโกะเขาก็ร้องไห้แหบแห้งและสำลักด้วยความตื่นเต้นท่านก็ฟื้นเช่นกันอิโตะยูฮิโกะมองดูทานากะโคอิจิที่ยืนขึ้นและเดินออกไปด้วยตัวคนเดียวและน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างไม่เป็นที่พอใจอีกครั้งเขาเอื้อมมือไปหาทานากะฮิโรอิจิทันทีและในขณะเดียวกันก็เอาขาของเขาเดินไปหาเขาเมื่อทานากะฮิโรชิเห็นสิ่งนี้เขาก็ยิ่งมีมือสองข้างมากขึ้นและวิ่งสองก้าวไปพบเขานายและคนใช้สองคนจับมือกันด้วยความตื่นเต้นและอิโตะยูฮิโกะก็เต็มไปด้วยน้ำตาและกล่าวด้วยความโล่งใจว่าทานากะอิโตะยูฮิโกะวันนี้ฉันมีได้และฉันไม่สามารถทำได้โดยปราศจากการป้องกันของคุณตอนนี้คุณกลับมาแล้วปกติแล้วเจอกันฉันไม่เสียใจจริงๆทานากะโคอิจิถึงกับสะอึกสะอื้นและพูดว่าท่านเจ้าข้าการได้เห็นท่านลุกขึ้นยืนอีกครั้งสำคัญกับข้ามากกว่าสิ่งอื่นใดเย่เฉินเห็นว่าเจ้านายและคนใช้เห็นออกเห็นใจกันและเมื่อเขาถูกย้ายเขาก็อดไม่ได้ที่จะเตือนว่าคุณทั้งสองโลกภายนอกยังตกตะลึงอยู่เล็กน้อยดังนั้นเมื่อคุณกลับมาที่ญี่ปุ่นคุณต้องใส่ใจกับมันอย่าเปิดเผยรายละเอียดของขาของคุณที่เปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าคนแปลกหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงความสนใจที่ไม่จำเป็นอิโตะยูฮิโกะพูดโดยไม่ลังเลต้องแน่ใจโปรดวางใจนายเย่ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้คนนอกเห็นขาของฉันทานากะโคอิจิยังแสดงจุดยืนของเขาด้วยว่ามันเหมือนกันด้านล่างโปรดวางใจนายเย่เย่เฉินพยักหน้าและพูดอีกครั้งถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะปรากฏในสายตาของโลกภายนอกอย่าลืมสวมกางเกงขายาวและถุงน่องให้มากที่สุดหากโลกภายนอกสงสัยคุณจะประกาศให้โลกภายนอกรู้ว่าคุณมีได้เลือกขาเทียมไฮเทคที่ออกแบบเฉพาะและผ่านการฝึกอบรมด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูอย่างมืออาชีพทั้งสองตกลงพร้อมกันทันทีเย่เฉินมองดูเวลานี้เกือบครึ่งชั่วโมงก่อนเวลาอาหารเย็นที่กำหนดไว้ดังนั้นเขาจึงพูดกับทั้งสองคนว่าคุณสองคนเพิ่งฟื้นและคุณต้องกระตือรือร้นที่จะออกไปเดินเล่นทั้งสองมองหน้ากันและไม่กล้าพูดสักพักอันที่จริงทั้งสองคนต้องการออกไปวิ่งฮาฟมาราธอนเพื่อแสดงความตื่นเต้นอย่างไรก็ตามหลังจากทั้งหมดเย่เฉินเพิ่งกล่าวว่าให้พวกเขาพยายามไม่เปิดเผยพวกเขาไม่กล้าพูดในสิ่งที่พวกเขาคิดโดยธรรมชาติเย่เฉินรู้ดีอยู่แล้วว่าทั้งสองคนกลัวอะไร ดังนั้นเขาจึงยิ้มและพูดว่าที่นี่คือนิวยอร์กไม่ใช่โตเกียวและนี่ก็ดึกมากแล้วตราบใดที่คุณสวมหน้ากากฉันเชื่อว่าไม่มีใครจำคุณได้ขณะที่พูดเขาก็ชี้ไปที่หน้าต่างห้องนั่งเล่นแล้วพูดว่าตรงข้ามโรงแรมคือเซ็นทรัลพาร์คที่มีชื่อเสียงในนิวยอร์กมีทิวทัศน์ที่สวยงามและสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบซึ่งเหมาะมากสำหรับการเดินหรือวิ่งออกกำลังกายในความคิดของฉันเปิดงานเลี้ยงกันดีกว่าถึงเวลาออกไปเดินเล่นด้วยกันใต้หน้าต่างสูงจากพื้นจรดเพดานมีเฉดสีเขียวขนาดใหญ่และทะเลสาบนั่นคือพื้นที่หลายร้อยเฮกตาร์ของเซ็นทรัลพาร์คในแมนฮัตตันเมื่ออิโตะทาเคฮิโกะและฮิโรชิทานากะได้ยินเรื่องนี้พวกเขาก็ตื่นเต้นโดยธรรมชาติอิโตะทาเคฮิโกะเห็นด้วยแทบไม่ต้องคิดและพูดอย่างตื่นเต้นว่าข้อเสนอของนายเย่ดีจริงดีจริงขณะที่เขาพูดทันใดนั้นเขาก็จำบางอย่างได้และโพล่งออกมาคุณเย่เหตุผลที่คุณเตรียมชุดกีฬาสำหรับเราควรจะปล่อยให้เราออกไปเดินเล่นใช่ไหมใช่เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่อิโตะนานาโกะและกล่าวขอโทษนานาโกะฉันไม่ได้เตรียมชุดกีฬาให้คุณไม่คิดว่าคุณจะมาที่นี่โดยสวมชุดกิโมโนอิโตะนานาโกะเม้มปากและยิ้มเธอไม่เพียงแต่สวมชุดกิโมโนเท่านั้นแต่เธอไม่ได้นำเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยซูรัวลี่ที่เงียบอยู่ตลอดพูดขึ้นอย่างรวดเร็วว่าคุณอิโต้ฉันมีชุดชั้นในแบบใช้แล้วทิ้งถ้าคุณต้องการฉันจะให้ชุดคุณก่อนแต่ฉันช่วยคุณเรื่องชุดกีฬาไม่ได้จริงๆอิโตะนานาโกะยิ้มอย่างขอบคุณและพูดว่าขอบคุณคุณซูชุดชั้นในก็พอแล้วเมื่อพูดอย่างนั้นเธอมองขึ้นไปที่เย่เฉินและถามด้วยใบหน้าที่แดงก่ำเย่เฉินจุนถ้าฉันไปเดินเล่นกับคุณในชุดนี้คุณจะรังเกียจฉันไหมเย่เฉินตกใจเล็กน้อยจากนั้นยิ้มและพูดว่าไม่แน่นอนอิโตะนานาโกะยิ้มอย่างเขินอายเผยให้เห็นฟันเสือเล็กๆสองซี่และลักยิ้มตื้นสองอันจากนั้นพูดกับเย่เฉินว่าถ้าเป็นกรณีนี้ฉันจะสวมชุดนี้และไปที่เซ็นทรัลพาร์คกับคุณขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป